สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม PeExTic ใน Pokemon Shining Pearl นะครับ อ่าก็เรากำลังจะเดินทางไปสู่ Pokemon ลีกนะครับ อ่าเราต้องไต่น้ำตกเข้าไป เอ่อ อ่าผมพูดค้างไว้เรื่องอะไรนะคลิปที่แล้วน่าจะเป็นเรื่อง Pokemon ตัวที่หกใช่ไหมเออ อยากได้ธาตุธาตุน้ำแข็ง เออธาตุโจมตีประเภทน้ำแข็งนะครับแต่ว่า เอ่อไม่มี Pokemon ตัวไหนที่ โดนใจเลยธาตุน้ำแข็งเนี่ย อืม อันนี้คืออะไรอ่ะ เอ้านี่คือ Pokemon ลีกแล้วเหรอ โอเคนะครับ น่าจะเป็นลีกละ อ่า นี่ไงใช่ด้วย อืม เราจะไปลุยลีกด้วยห้าตัวนี้จริงๆเหรอ เออ เอาจริงผมมี Pokemon หนึ่งตัวที่ผมอยากได้เลยซึ่งมันอยู่ในเจนสี่แต่ ไม่รู้ว่ามันจะไปจับได้หรือยังนะ มันอาจจะต้องเล่นให้จบลีกก่อนนะ ก็คือ Darkrai ครับ เป็น Pokemon มายา ซึ่งผมชอบมาก เออในอนิเมะก็มีคนใช้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้บ้างก็อ่าไม่ดูเก่งเวอร์เกินไปนะครับ อ่า แต่ว่า ตรงนี้เป็นลีกแล้วเหรอ หึ Bob เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งทิ้งฉันไว้สิ เอ่อนายอ่ะจะไปท้ายิมอ่า Pokemon ลีกงั้นเหรอ เอ่อทำไม ทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่ด้วยล่ะ อ่า เรามาทำ battle กันก่อนดีกว่า อ้าว ดีนะฮิวมาก่อนไอ้ Bob มันมาซะอ่ามันมาท้าสู้หน้าลีก Bob มันยังมีหกเลยอ่ะ ผมยังมีไม่ครบเลย อ้าวมุคูฮอก มุคูฮอกเหรอ มานี่เจอมุคูฮอกเรามา เลเวลขอดูเลเวลหน่อย เลเวล Bob เท่าไหร่ Bob อ่ะ Bob intimidate ใส่เรา โอเค โอเค สี่สิบเก้านะครับ โอ้เลเวลเราเยอะกว่า เกือบยี่สิบเวล เออ เกือบสิบเวลดิ เออเฮ้ย ไม่ตายว่ะทีเดียว เออใช้อะไรอะ close combat เอ้าอุ้ย เจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่นะ close combat ใช่ไหม ถ้างั้น เอานี่ไป อ่า เอานี่ไป U-turn หยามปะล่ะ ใช้ท่าแมลงใส่ Pokemon นกอ่ะ เออ Bob เองจะมาท้า ก่อนเราไปแข่งลีกอย่างนี้ไม่ได้นะ นี่รอบที่เท่าไหร่แล้วกับ Bob แล้วเนี่ย รอบที่ห้าปะ โอ้เดี๋ยวได้พีเยอะอยู่ โอเค Bob ดีมาก อ่า ถ้างั้นเราส่งนี่ฟอสเซลไม่ค่อยได้ออกลงเลย คือฟอสเซลมันน่าจะใส่ท่าแบบ อ่า Ice Punch ได้บ้างนะครับ แต่มันใส่ไม่ได้อ่ะ หรือผมหาไม่เจอวะ เออ แต่ว่า อ่า เอาเจอโลเซเลต เราแพ้ทางนะเนี่ย ถ้างั้น เอาท่าอะไรเดียท่า น้ำร้อนแล้วกัน อ่ะ ขอลองยิงใส่หน่อย เจ็บปะ ไม่เจ็บเลย แต่เราน่าจะเจ็บนะ เอ้ย Grassy Terrain วางฟิลพืช วางฟิลพืชเฉย เอาแล้วมันฮิวเลือด อ๋อมันฮิวให้ กับ Pokemon ที่ยืนติดพื้นนี่หว่า อ่าถ้างั้น อ่ะ นี่ดีกว่านี่ดีกว่าเฮลก้าอ่ามาเฮลก้ามา เฮลก้ามาเลย ใช้ท่า Giga Drain ไม่เข้าหรอกอู้เออลืมไปมันอยู่ในฟิลพืชมันแรงขึ้น อู้เลือดเต็มเลย อ้าวเราก็ฮิวได้ <laughs> มันฮิว Pokemon ที่ยืนติดพื้นนะครับท่า Grassy Terrain อ่ะถ้างั้นท่าพ่นไฟ เฮลก้าพ่นไฟไป เรียบร้อย แหมจะไปสู้ยิมอ่า Pokemon ลีกซะหน่อยโดนขัดขาเฮ้ยมูมาจิไปหกสิบแล้ว เฮ้ยจริงๆนะผมไม่ได้คิดไปเองนะมูมาจิมันเลเวลขึ้นไวกว่าชาวบ้านเขาอะ <laughs> เพราะตอนแรกเลเวลมันยังตามมุคฮอกอยู่ประมาณ เลเวลสองเลเวลอยู่ตอนนี้มันตามทันแล้วอะ เฮ้ยเขาใช้ไอ้นี่ ใช้อ่า โกคาซารุใช่ไหม โกคาซารุก็ต้องมาเจอกับนี่ฟอสเซล โกคาซารุโอ้ อย่างเท่ เรา Aqua Tail ไปเลย ไวกว่าด้วย ท่าน้ำไปดีทีเดียวล่วงโกคาซารุ แอะล่วงตาย โอ้ยพีเยอะมาก ฟอสเซลห้าหกแล้วโดยโทษห้าแปด มุคฮอกหกสิบเอ็ด โอ้ คาบิกอน คาบิกอนอ่ามันกันเวทสูง ถ้างั้นผมนี่ดีกว่ามุคฮอก อ่าจะใช้ท่าต่อสู้นะครับ มุคฮอกเป็นท่าต่อสู้ประเภทกายภาพ ส่วนฟอสเซลมันเป็นท่าต่อสู้ประเภทเวท คาบิกอนมันกันเวทสูงเพราะฉะนั้นเราต้องใช้กายภาพกับมัน มา ฮอป ก่อนเบงพัฒนาร่างแล้วเหรอ เออโอ้ยไม่ตาย ไม่ตายไม่ตาย เออพลังป้องกันลด ใช้ท่าหาว อืม อ่าถ้างั้น ใช้นี่จะตายไหม ใช้ ใช้ท่ายูเทิร์นมันจะตายไหม อ่ะยูเทิร์น น่าจะได้อยู่มั้ง อ่า ต้องเปลี่ยนตัวด้วยเพราะโดนท่าหาวไปเดี๋ยวหลับ อ่าถ้างั้นตัวที่ยังไม่ได้ออกลงก็ มีมูมาจิกับโดเรโทส เอาโดเรโทสก่อนแล้วกัน อ้าวเขาส่งฟอสเซลว่ะ Bob มันส่งฟอสเซล เรียบร้อยดิฟอสเซล เจอนี่หน่อยเป็นไง Leaf Storm โดน Ice Fang ชิบหายแล้วคุณสี่โอ้ยโอ้ยจะยืนไหวเฉยว่ะ <laughs> โดยโทษยังหนา อือ Leaf Storm ไป โดยโทษยังหนาเลย <laughs> โดนคูณสี่ได้แค่ครึ่งหลอด เออโว้ยพี เฮราครอส เฮราครอสเป็น Pokemon แมลงกับ อ่าแมลงกับต่อสู้ ใช้มูมาจิอ่ะให้สู้กันทุกคนแล้วแมตช์นี้ อ่าเจอกับอ่า Bob ก่อน Pokemon ลีกนี่ก็กินเวลาใช้ได้นะครับเอาเป็นว่าเออผมว่าผมตัดเป็นคลิปละตอนดีกว่าไหมคลิปละคนเออ คลิปนี้น่าจะสู้กับ Bob นะครับคลิปหน้าก็เป็นแบบอ่าสี่จตุรเทพหนึ่งคนอ่าแล้วก็ ตัดคลิปตัดคลิปนะครับเป็นคลิปละคนดีกว่า เอ้ยไม่ตายว่ะเฮราคอส ติดคีย์แล้วนะแต่ไม่ตายอ่ะ Swords Dance โอ้ มันช้าเกินไปแล้ว Bob แต่ก็ขอบคุณที่ทำให้เรารู้สึกสนุก กับการ battle นี้ เอาละได้เวลาปิดฉาก ลำแสงพลังจิต จืด ล่วงไปแล้ว เฮ้อกูก็ต้องกลับเติมเลือดอีกนะ Bob เนี่ย เองนี่นะ โอ เอ็ก พี ไม่อัพสักคน เฮ้ย แพ้จนได้อ่ะกี่ครั้งกี่ครั้งครั้งก็แพ้อ่ะ นายมันขี้โกงจริงเลยไปเก็บเวลจากไหนมันเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยถ้างั้นขอให้โชคดีใน Pokemon ลีกนะอ่าแล้วก็อ่าขอให้ชนะแชมเปี้ยนให้ได้ล่ะ ไปละ โอเค อ่ะเดี๋ยวผมเติมเลือดก่อนนะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวซื้อซื้อยาซื้อหยุกซื้อยาจำได้ว่า อ่า สี่จตุรเทพคือมันเข้าไปแล้วมันออกมาไม่ได้ใช่ไหม มันต้องสู้จนกว่าจะจบ ผมซื้อยาเยอะๆก่อน ตังมีเท่าไหร่วะเนี่ยไม่เคยดูเลย แสนแปด <laughs> เออ ตังมีแสนแปดอ่านี่บอลอุ้ยมีบอลทุกชนิดเลยนี่หว่า เฮ้ยแต่ว่าผมไม่ได้จับตัวอะไรแล้วอ่ะ อ่าถ้างั้นผมซื้อ Max Potion ไปสัก อ่ายี่สิบอัน เอ่อ Max Potion ยี่สิบ อันนะครับ แล้วก็อ่า Full Restore นี่คือแก้สถานะใช่ไหม ซื้อไปสักสิบอันแล้วกันนะ เอ่อเราแค่เตรียมตัวนิดๆหน่อยๆนะ ก่อนจะไปสู้ Pokemon ลีกนะ อ่าแล้วอ่าไอ้นั่นอยู่ไหนอ่ะอ่า อ่าฟื้นฟื้นเลือดอ่ะฟื้นฟื้นเลือดเออไม่ใช่ฟื้นเลือดเดี๋ยวฟื้นตัวที่มันน็อกอ่ะ อ่าอยู่ไหนวะมีแค่ revive ธรรมดาไม่มี Max Revive หรอ อ่าถ้างั้น revive ธรรมดาก็ได้อ่ะสักสักสักสิบอันเราคงไม่เราคงไม่ร่วงเยอะขนาดนั้นหรอก อ่า โอเค โอเคอ่า Max Potion อีกสักสิบอันนะ อ่าอีกสักอ่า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 ยี่ยี่ยี่สิบแปดอันอ่ะสิบแปดอันสิบแปดอันพออ่ะ <laughs> เออเรียกว่าเตรียมตัวนิดหน่อยนะนี้เตรียมตัวนิดหน่อยนิดหน่อยนิดเดียวจริงๆนิดเดียวโอเคครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปสู้กับอ่าสี่จตุรเทพข้างในนี้นะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายเย้